สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้ณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 24U ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสนสนสิงห์สอนรามหรือสอมั่งมีนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับแต่ทว่าซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีนะครับอยู่ที่จรัญ34นะครับวันนี้เจอทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือจอมโหดดาบรันสารคามหรือลูกกอกชอโชคบัญชาใจนักชกจากเมืองโคราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่กับผู้กองรันหรือร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลนะครับวันนี้105 ปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแสนสนเล็กสิงห์สอนรามนะครับชั่งน้ำหนักได้ 104.8 ลดไป 0.8 นะครับเพราะว่าทางด้านแสนสนเล็กสิงห์สอนรามต่อให้ 1 ปอนด์นะครับส่วนทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับชั่งน้ำหนักได้ 105.3 ลดไป 0.3 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจบกันที่พิกัด 104 กับ 105 นะครับทางด้านแสนสนเล็กต่อให้ 1 ปอนด์นะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชยพลครับน้ำจิ้มดาบรันสารคามก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันธาตุทรหดดีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านขุนหารไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อวันที่ 4 มกราคม 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านแสนสนเล็กสิงห์สอนรามกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านแสนสนเล็กสิงห์สอนรามนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแสนสนเล็กสิงห์สอนรามนะครับวันนี้ต่อน้ำหนัก1 ปอนด์จะมีปัญหาหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านแสนสนเล็กนะครับ ก็ไปชนะคะแนนเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อที่ 7 พฤศจิกายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษเมื่อที่ 8 ธันวาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านแสนสนเล็กสิงห์สอนรามนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับผมมองว่า ถ้าทรหดดีเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงไฟนี้จะมาแจ้งเกิดครับคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนำเจริญบุญลานนามวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดตากซ้อมที่ค่ายมวยบุญลานนามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่กับอาจารย์บุญบุญลานนามวยไทยนะครับวันนี้เจอทางด้านเจมส์ศักดิ์ทีเด็ด 99 หรือเพชรสมนึกกอเกมท่าไขหรือปตท.ทองทวีนะครับนักชกจากเมืองร้อยเอ็ดนะครับซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 อยู่กับเฮียตีทีเด็ด 99 ย่านสุทธิสารนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 110.5 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านนำเจริญบุญลานนามวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 110.8 ลดไป 0.3 นะครับส่วนทางด้าน เจมส์ศักดิ์ทีเด็ด 99 นะครับชั่งน้ำหนักได้ 112 ลดไป 1.5 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเจมส์ศักดิ์ทีเด็ด 99 นะครับสูงใหญ่ยาวเข่าในเหนียวแน่นนอกได้ในมีฝีมือครบเครื่องครับวันนี้ 111 110.5 ครับคือตัวแปรได้สูงได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเจมส์ศักดิ์ทีเด็ด 99 นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็แพ้น็อกให้ทางด้านจรวดจิ๋วทอเมืองหลังสวนนะครับเมื่อวันที่ 18 มกราคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดไปชนะน็อกลมโชยสอตระกูลนะครับในยกที่ 5 เมื่อได้ 4 มกราคม 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเจมส์ศักดิ์ทีเด็ด 99 นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านนำเจริญบุญลานนามวยไทยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านนำเจริญบุญลานนามวยไทยนะครับเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาเตะขาเจาะยางครับบูดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของด้านนำเจริญบุญลานนามวยไทยนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านนำเจริญบุญลานนามวยไทยนะครับ3ฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับก็2ฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนภูผาต้า 1,000% นะครับเมื่อวันที่29 กันยายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยอนิตอานานวีน่ามวยไทยนะครับเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ที่ RWS เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านน้ำเจริญบุญลานนามวยไทยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยเข่าสูงยาวเข่าดีครับได้เปรียบรูปร่างครับยืนระยะมั่นคงครับผมออกไปที่ทางด้านเจมส์ศักดิ์ทีเด็ด 99 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งพบกันระหว่างด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์หรือเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามซ้อมในค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่าเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนักชกจากบึงกาฬครับซ้อมที่โรงเรียนกีฬาโคราชที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 117 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่ชั่งน้ำหนักได้ 118.8 ลดไป 1.8 นะครับส่วนทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชชั่งน้ำหนักได้ 117.7 ลดไป 0.7 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยอาวุธหลากหลายจุกจิกเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับแพ้คะแนนแอดเทวดาตอสุรัตน์เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟต์ล่าสุดไปเสมอกันกับทางด้านกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2567 ที่จังหวัดสกลนครนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาตั้งขวางหน้าดันแทงปั้มในดีแล้วก็เป็นมวยที่แทงเข่าดีวงในดีบู๊ดุดันไปปลายยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรส่องแสงเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนกัปตันทีมออโต้อาวันมวยไทยเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นเพชรส่องแสงเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับสำหรับมวยคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับผมมองว่าเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนี้อาวุธหลากหลายกว่าจุกจิกกว่าเหลี่ยมเชิงดีเข้าไวออกไวตีหัวเข้าบ้านครับคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน คู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชวันนี้น่าจะมาสางแค้นได้สำเร็จนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ครับ มาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยหรือแหวนเพชรเล็กสิทธิ์ปิ่นสยามหรือพีรพล FA Group นะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์สทนิกรอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับวันนี้เจอทางด้าน1เอราวัณหรือ1แสนวอเสียนสิรินะครับนักชกจากจังหวัดปัตตานีซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับอยู่กับผู้กองกิติศักดิ์มูดอนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับชกกันในพิกัด123 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้123 เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้าน1เอราวัณนะครับชั่งน้ำหนักได้124 ปอนด์ลดไป1 ปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้าน1เอราวัณนะครับเป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมเตะต่อยหมัดแรงวงในไล่แขนเก่งขวางหน้าดันแทงแล้วก็บู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะดีกว่ามั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน1เอราวัณนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้าน1เอราวัณนะครับก็ไปชนะน็อก ยกมรกตวอสังประภัยในยกที่4นะครับเมื่อที่7ธันวาคม266ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครเมื่อวันที่29ธันวาคม266ที่จังหวัดสงขลานะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้าน1เอราวัณนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมขวาคอ ลัดตีแล้วก็ขวางหน้าดันแทงมีศอกมีหมัดครับบู๊ดุดันเป็นมวยที่ ขยันเดินขยันออกอาวุธครับเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วแต่ถ้าว่าความแข็งแกร่งเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็ไปชนะน็อก แสงสอโชคมีชัยเมื่อวันที่15 ธันวาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านฟ้าประธานสิงห์อาชวินในยกที่3นะครับเมื่อใน4 มกราคม 267 นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่1เอราวัณนะครับชอบการทำมวยของทางด้านบังลีร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์มูดอนะครับทำมวยแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ท่าทรหดดีวันนี้ผมมองว่า1เอราวัณจะเก็บชัยชนะกลับบ้านได้นะครับคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน1เอราวัณให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ